และสิ่งที่ทำไปพร้อมๆกับมาตรการตัดสาธารณูปโภคของไทยก็คือฝั่งของรัฐบาลทหารเมียนมานะคะเปิดปฏิบัติการต่อเนื่องบุกทลายเครือข่ายเว็บไซต์พนันออนไลน์และอาชญากรรมออนไลน์ในรัฐฉานคุมตัวผู้ต้องหาชาวต่างชาติได้จำนวนมากนะคะพร้อมๆกับมีความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของกองบัญชาการกะเหรี่ยง DKBA ด้วยที่ออกประกาศให้ต่างชาติที่มาทำงานผิดกฎหมายออกไปจากพื้นที่รัฐกะเหรี่ยงตรงข้ามอำเภอพบพระและอำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ ความเคลื่อนไหวของกลุ่มกองกำลังติดอาวุธแนวชายแดนประเทศเมียนมากองทัพกะเหรี่ยงพุทธประชาธิปไตยหรือว่า DKBA ออกแถลงการให้ประชาชนที่อยู่ในอำเภอพญาตองซูได้ทราบนะคะหลังจากที่รัฐบาลไทยตัดกระแสไฟฟ้าและห้ามส่งออกน้ำมันเชื้อเพลิงไปยังเมืองชายแดนรวมถึงพญาตองซูตั้งแต่ 5 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วประชาชนในอำเภอพญาตองซูก็ได้รับผลกระทบ เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้ไทยกลับมาส่งกระแสไฟฟ้าและน้ำมันให้ก็ต้องได้รับความไว้วางใจจากรัฐบาลไทยว่าในพญาตองซูต้องไม่มีการดำเนินธุรกิจผิดกฎหมาย กองบังคับการทางยุทธวิธีที่ 2 กองกำลังกะเหรี่ยงพุทธเพื่อประชาธิปไตยจะพยายามดำเนินการอย่างเต็มที่แก้ไขปัญหาเรื่องนี้ค่ะ โดยก่อนหน้านี้ DKBA ออกคำสั่งให้ชาวจีนที่ลักลอบเข้าไปในพื้นที่ชายแดนพญาตองซูตรงข้ามด่านเจดีย์3องค์ของไทยอย่างผิดกฎหมายยุติการทำกิจกรรมผิดกฎหมายแล้วออกจากพื้นที่ให้เร็วที่สุดไม่เกินวันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะคะ เว็บไซต์จากสำนักงานผู้บัญชาการทหารสูงสุดเมียนมาได้เผยแพร่ข้อมูลและรูปภาพของปฏิบัติการทลายเครือข่ายพนันออนไลน์และหลอกลวงผ่านทางออนไลน์ในพื้นที่เมืองมองยายรัฐฉานทางตอนเหนือของเมียนมา ปฏิบัติการดังกล่าวเกิดขึ้น 3 วันตั้งแต่ 5-7 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีการเข้าตรวจค้นหลายจุดค่ะควบคุมตัวบุคคลที่อยู่ระหว่างการพิสูจน์สถานะได้ 81 คนแบ่งเป็นชาวจีน 29 คนเวียดนาม 18 คนและเมียนมาอีก 34 คน ของกลางที่ยึดได้ภายในสิ่งปลูกสร้าง 7 หลังก็แบ่งเป็นโทรศัพท์มือถือมากถึง 181 เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก 25 ตัวคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ 21 ชุดค่ะนอกจากนี้ก็มีการยึดอุปกรณ์รับสัญญาณอินเทอร์เน็ตดาวเทียม Starlink ได้ 5 ชุดเครื่องปั่นไฟรวมถึงปืนอีก1กระบอกพร้อมกับกระสุนปืน 5 นัดและรถยนต์หรูอเนกประสงค์ 1 คัน ขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนผู้ต้องสงสัยที่ควบคุมได้ทั้งหมดตามขั้นตอนนะคะโดยผู้กระทำผิดก็จะถูกแจ้งข้อกล่าวหาตามกฎหมายและส่งมอบตัวให้ชาวต่างชาติกลับไปประเทศต้นทางด้วยเหตุผลด้านมนุษยธรรมและมิตรภาพระหว่างประเทศ แล้วถ้าพูดถึงเมืองมองใยรัฐฉานซึ่งเป็นจุดที่รัฐบาลทหารเมียนมาเปิดปฏิบัติการครั้งนี้เป็นที่น่าสังเกตว่าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ชายแดนอยู่ลึกเข้าไปในรัฐฉานห่างจากเมืองท่าขี้เหล็กชายแดนแม่สายเกือบ600กิโลเมตรและห่างจากชายแดนจีนที่ใกล้ที่สุดทางรถยนต์240กิโลเมตรเป็นที่เข้าใจได้ว่าขบวนการเหล่านี้อาจจะไม่ได้อยู่แค่พื้นที่ชายแดนเท่านั้นในพื้นที่นี้ในช่วงปลายปีที่แล้วก็มีรายงานว่ากองทัพเมียนมาสู้รบกับกองกำลังติดอาวุธในพื้นที่ต่อเนื่องค่ะ หลังปฏิบัติการครั้งนี้รัฐบาลทหารเมียนมาบอกว่ากำลังดำเนินการสืบสวนเปิดโปงและจัดการกับเครือข่ายอาชญากรรมออนไลน์และมีแผนงานในการป้องกันและปราบปรามการพนันและหลอกลวงทางออนไลน์ในพื้นที่ชายแดนประเทศโดยจะร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านค่ะ